เปลวไฟใครจะไปเชื่อว่าเสียงเห่าของหมาตัวหนึ่งจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของแม่ชีไปตลอดกาลแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาอดีตสามีโรคจิตที่เธอหนีรอดมาได้ไม่ใช่แค่คนธรรมดา และความจริงสุดสะพรึงที่ซ่อนอยู่ในกล่องต้องคำสาปจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัว อะไรที่มันยังไม่ยอมตายอะไรที่ยิ่งฆ่ากลับยิ่งแข็งแกร่งติดตามจนจบแล้วคุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่คุณเห็นกลางป่าลึกเงียบสงัด เสียงนกร้องเบาๆปะปนกับเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แม่ชีแพรวาก้าวเท้าอย่างระวัง ชุดขาวของเธอเปรอะเปื้อนด้วยโคลนและเศษใบไม้ หัวใจเต้นแรงร่างกายสั่นไหวด้วยความหวาดกลัว ข้างๆมีเจ้าหมาน้อยสีดำชื่อว่าโชคดี มันเดินประกบเธอไม่ห่าง ทุกฝีก้าวเต็มไปด้วยความระแวง เธอรู้ว่าเขากำลังตามมา อดีตสามีใจร้ายผู้ที่เคยทำร้ายเธอจนเกือบตาย เธอหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นด้วยชีวิตที่แทบไม่เหลืออะไร เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะมาจากด้านหลัง โชคดีหยุดเดินขนลุกชัน มันคำรามเบาๆสายตาจ้องเขม็งไปยังพุ่มไม้ แม่ชีแพรวากัดฟันพยายามตั้งสติ กลิ่นคาวเลือดโชยมาแตะปลายจมูก หัวใจเธอเต้นถี่ขึ้นทุกวินาที จู่ๆเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นใกล้เข้ามา แพรวาออกมาเถอะเสียงชายคนนั้นตะโกนลั่น เสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและโกรธแค้น เธอกอดตัวเองแน่นซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ โชคดีเริ่มเห่าเสียงดังก้องป่า แต่เสียงฝีเท้ากลับเร่งรัวเข้าใกล้ยิ่งกว่าเดิม แสงไฟฉายสาดไปมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วเงาดำของชายคนนั้นก็ปรากฏ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเก่าดวงตาแดงก่ำน่ากลัวราวกับปีศาจ เขาถือมีดเล่มยาวแสงสะท้อนคมปลาบ หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกเสียงนั้นแผดดัง แม่ชีแพรวากัดริมฝีปากจนเลือดซึม หัวใจเธอแทบหยุดเต้นเมื่อเห็นชายคนนั้นเริ่มสาวเท้าเข้ามาใกล้ โชคดีเห่าลั่นกระโจนเข้าใส่ไม่ลังเล เสียงเหล็กกระทบกันดังแกร่ง โชคดีงับข้อมือที่ถือมีดอย่างแรง ชายคนนั้นร้องลั่นสะบัดแขนสุดแรง เลือดกระเซ็นเปื้อนใบไม้รอบตัว แม่ชีรีบคว้าก้อนหินใกล้ตัวฟาดไปที่หัวเขาเต็มแรง เสียงดังตุ๊บร่างชายคนนั้นล้มฟุบลงกับพื้น แต่ร่างเขายังขยับแขนขากระตุกอย่างน่ากลัว ดวงตายังคงจ้องมองเธอด้วยความเคียดแค้น โชคดียังคงคำรามไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว แม่ชีหอบหายใจแรงหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมา เสียงอะไรบางอย่างเริ่มดังมาจากมุมป่า เสียงฝีเท้าอีกชุดไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ตามมาเสียงฝีเท้าหนักย่ำลงบนใบไม้แห้ง กิ่งไม้แถวนั้นสั่นไหวราวกับมีบางอย่างใหญ่โตเคลื่อนผ่าน แม่ชีแพรวากลั้นหายใจตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว โชคดีหันไปทางเสียงนั้นขนตั้งชันหางจุกระหว่างขา จากความมืดเงาสองร่างค่อยๆปรากฏ เป็นชายสองคนสวมเสื้อคลุมสีดำใบหน้าถูกปกปิดด้วยผ้าคลุม ในมือถือไม้เบสบอลและท่อนเหล็ก หนึ่งในนั้นพูดเสียงเย็นเธอคิดว่าหนีแค่นี้จะรอดเหรอ แม่ชีถอยหลังช้าๆร่างสั่นเทา เสียงหัวเราะเยาะดังสะท้อนไปทั่วป่า โชคดีขู่เสียงต่ำยืนประจันหน้ากับทั้งสองคนอย่างไม่เกรงกลัว แสงไฟฉายสาดมากระทบใบหน้าแม่ชี ชายอีกคนเดินเข้ามาใกล้เงื้อมือสูงพร้อมท่อนเหล็ก วันนี้แกไม่มีทางหนีแล้ว ทันใดนั้นเสียงปืนดังเปรี้ยงสนั่นป่า ทุกคนหยุดนิ่งดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ชายที่ถือท่อนเหล็กล้มลงทันทีเลือดไหลนองพื้น เสียงฝีเท้าหลายคู่วิ่งกรูเข้ามา ไฟฉายหลายดวงสาดแสงไปทั่ว ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้เสียงประกาศก้อง ชายที่เหลือโยนไม้เบสบอลทิ้งพยายามหนี แต่โชคดีกระโจนงับขาไว้แน่น เขาล้มลงกับพื้นดิ้นทุรนทุราย เจ้าหน้าที่กรูกันเข้าจับตัวทันที แม่ชีทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพรากด้วยความโล่งใจและตกใจสุดขีด เสียงวิทยุสื่อสารยังคงดังระงม กลิ่นดินกลิ่นเลือดและกลิ่นควันปืนตลับอวนไปทั่วบริเวณ แม่ชีอดโชคดีแน่นมาเลียหน้าเธอเบาๆราวกับปลอบใจ แต่แล้วเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมเอกสารในมือ แม่ชีครับคุณรู้ไหมว่าชายคนนี้ไม่ใช่แค่สามีเก่าคุณ แม่ชีมองหน้าตำรวจดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและตกใจ เจ้าหน้าที่สูดหายใจลึกก่อนพูดต่อ เขาเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่หลบหนีมาหลายปี ร่างแม่ชีเย็นวาบไปทั้งตัวมือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ภาพความโหดร้ายในอดีตย้อนกลับมาวาบในหัว เสียงกรีดร้องเสียงร้องขอชีวิตและกลิ่นเลือดที่ไม่มีวันลืมแม่ชีแพรวาหายใจติดขัดร่างกายแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาพร้อมถุงหลักฐาน ภายในมีสร้อยคอหลายเส้นและคราบเลือดเกรอะกรัง เราเจอสิ่งนี้ฝังอยู่หลังบ้านที่เขาเคยอาศัย แม่ชีตัวสั่นน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้คือความสยอง เธอมองสร้อยเหล่านั้นแต่ละเส้นดูคุ้นตา บางเส้นเป็นของเพื่อนบ้านที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน เจ้าหน้าที่พูดต่อเสียงเคร่งเครียด เขาไม่ใช่แค่คนร้ายธรรมดาแต่เป็นฆาตกรโรคจิตที่หลอกเหยื่อแล้วจัดฉากให้ดูเหมือนการหายตัวปริศนา แม่ชีปิดปากตัวเองพยายามกลั้นเสียงสะอื้น ภาพในอดีตผุดขึ้นมาในหัวอย่างชัดเจน คืนที่เธอถูกล่ามโซ่ในห้องมืดมีกลิ่นคาวเลือดโชยมาไม่หยุด เสียงลากโลหะเสียงเลื่อยเสียงร้องโหยหวนที่เธอเคยคิดว่าคงมาจากจินตนาการ ทุกเสียงกลายเป็นความจริงอันน่าสยดสยอง โชคดีกระโดดขึ้นมานั่งตักแม่ชีลิ้นมันแตะใบหน้าเธอเบาๆน้ำตาแม่ชีหยดลงบนหัวโชคดีเธอกอดมันแน่น เจ้าหน้าที่พูดต่อคุณโชคดีมากที่หนีออกมาได้ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะสงบเสียงปืนอีกนัดดังขึ้นจากท้ายป่า เจ้าหน้าที่หันขวับรีบคว้าอาวุธและวิ่งไปตามเสียงทันที แม่ชีมองตามด้วยความหวาดกลัว เสียงตะโกนโกล่าละดังขึ้นทีๆเธอพยายามตั้งสติแต่ความกลัวเริ่มเข้าครอบงำอีกครั้ง โชคดีเริ่มขู่เสียงต่ำแววตาจ้องไปยังความมืดที่ต้นเสียงดังมา แล้วเงาคล้ายร่างคนสูงผิดปกติค่อยๆโผล่ออกมาจากความมืด เงานั้นขยับช้าๆแต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว แม่ชีเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด แสงไฟจากเจ้าหน้าที่สะท้อนให้เห็นร่างนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเป็นชายร่างสูงใหญ่ผิวซีดเผือกดวงตาเบิกโพลงไร้แวว ปากใส่แย้ยิ้มเผยให้เห็นฟันแหลมคมราวกับสัตว์ป่า เสื้อผ้าเปื้อนเลือดแถมยังมีรอยขีดข่วนทั่วร่าง เขาถือขวานเปื้อนเลือดในมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน เจ้าหน้าที่กรูกันเข้าเล็งปืนใส่แต่ร่างนั้นไม่แสดงอาการหวาดกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว มันหัวเราะ เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนไปทั่วป่า หนีไม่รอดหรอกพวกแกทุกคนเสียงมันเย็นเยือกจนขนลุก โชคดีเห่าลั่นกระโดดเข้าไปประจันหน้า แม่ชีถอยหลังมือกอดคอโชคดีแน่นใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนหยุดวางอาวุธเดี๋ยวนี้ แต่ร่างนั้นกลับเงื้อขวานขึ้นสูงพร้อมจะฟันลงมา ปังปังปังเสียงปืนดังสนั่นป่ารัวไม่ยั้ง แต่ร่างนั้นยังไม่ล้มยังคงยืนยิ้มเย็นราวกับกระสุนไม่สามารถทำอะไรได้ แม่ชีแทบจะเป็นลมร่างกายอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้น โชคดีคำรามกัดข้อเท้ามันสุดแรงจนเลือดไหลทะลัก แต่ร่างนั้นกลับหันมามองช้าๆก่อนใช้เท้าเตะโชคดีลอยกระเด็น เสียงร้องของโชคดีดังสะท้อนก้องไปทั่ว แม่ชีกรีดร้องสุดเสียงพยายามวิ่งไปหาโชคดีที่นอนนิ่งไม่ขยับ แต่เงานั้นกลับสาวเท้าเข้ามาใกล้เงื้อขวานสูงเหนือหัว ในวินาทีนั้นเองเสียงเครื่องยนต์รถกระบะก็ดังขึ้นอย่างแรง ไฟหน้าสาดแสงจ้ากระแทกร่างนั้นเต็มๆจนมันผงะถอยหลัง รถกระบะพุ่งเข้าใส่ร่างนั้นเต็มแรงเสียงกระแทกดังสนั่นจนพื้นสั่นสะเทือน ร่างสูงใหญ่กระเด็นลอยไปชนต้นไม้หักโค่น เสียงกระดูกแตกดังกรอบกรอบ หน้าขนลุก ร่างนั้นนอนนิ่งไม่ไหวติงเลือดไหลนองพื้น เจ้าหน้าที่รีบกรูกันเข้าไปตรวจสอบทันที แม่ชีกรีดร้องวิ่งไปหาโชคดีกอดมันแน่นน้ำตาไหลพราก โชคดีหายใจแผ่วเบาแต่ยังลืมตาสายตายังจ้องมองแม่ชีอย่างภักดี แม่ชีกระซิบเบาๆเธอช่วยฉันไว้อย่าเป็นอะไรนะเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนสั่งให้ทุกคนระวังตัว บางคนวิ่งกรูกันไปตรวจสอบร่างชายปริศนาที่นอนแน่นิ่ง แต่ทันใดนั้นร่างนั้นขยับกระตุกอย่างแรง เสียงข้อต่อกระดูกกลั่นดังกรอบกรอบ ดวงตาของมันลืมโพลงอีกครั้งแต่ครั้งนี้แดงฉานราวกับเปลวไฟ ริมฝีปากใส่แย้ยิ้มเผยให้เห็นฟันแหลมที่เปื้อนเลือดสด มันยันตัวขึ้นช้าๆแม้ร่างจะบิดเบี้ยวผิดรูป ไม่มีอะไรจะฆ่าฉันได้เสียงมันเย็นเยือกก้องสะท้อนทั่วป่า แม่ชีเบิกตาโพลงตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก โชคดีขู่เสียงต่ำแม้จะบาดเจ็บแต่มันยังพยายามลุกขึ้นยืน เจ้าหน้าที่กราดยิงรัวอีกครั้งกระสุนเจาะเข้าร่างมันทุกนัด แต่ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ราวกับกระสุนไม่ต่างอะไรกับฝุ่นผง แล้วมันกระโจนเข้าใส่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องดังลั่นเลือดกระเซ็นเปื้อนใบไม้รอบตัว แม่ชีรีบคว้าโชคดีขึ้นมากอดแล้วพยายามวิ่งหนีสุดแรง เสียงฝีเท้าหนักๆไล่ตามมาติดๆเสียงขวานลากไปกับพื้นดังครืดครืด แม่ชีวิ่งสุดชีวิตแม้ขาจะอ่อนแรงจนแทบล้ม เธอพาโชคดีมุดเข้าไปใต้โพรงรากไม้ใหญ่ ลมหายใจเธอหอบทีตัวสั่นน้ำตาไหลพราก เสียงฝีเท้าเดินวนไปมาอยู่เหนือหัว หนีไม่รอดหรอกแพรวาเสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยือกจนขนลุก กลิ่นคาวเลือดปะปนกับกลิ่นเหงื่อและดินชื้นตลับอวนเต็มโพรงไม้ แม่ชีอดโชคดีแน่นจนรู้สึกถึงเสียงหัวใจของมันเต้นรัว เสียงลากขวานยังคงดังไม่หยุด และเงาของมันก็หยุดอยู่ตรงหน้าโพรงไม้เงานั้นยืนเงียบอยู่นานราวกับกำลังฟังเสียงหายใจของเหยื่อ แม่ชีพยายามกลั้นหายใจมือปิดปากโชคดีแน่น เสียงลมหายใจของตัวเองดังในหูราวกับกลอง โชคดีตัวสั่นแต่ยังไม่ส่งเสียงแม้แต่นิดเดียว ปลายขวานค่อยๆจิ้มลงบนพื้นดันใบไม้และกิ่งไม้ไปมา เสียงลากโลหะครืดครืดดังใกล้ขึ้นเรื่อยๆอยู่ไหนอยู่ไหนเสียงมันลากยาวหน้าขนลุกจนเย็นสันหลัง แสงไฟฉายสาดเข้ามาใกล้โพรงไม้ แม่ชีหลับตาแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มหัวใจเต้นจนแทบระเบิด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์เจ้าหน้าที่ที่ตกอยู่บนพื้นดังขึ้น เสียงเรียกเข้าแหลมสูงกระชากความเงียบแตกกระจาย ร่างนั้นสะดุ้งหันขวับไปทางเสียง มันคำรามเสียงต่ำใคร ใช้ขวานฟันกระหน่ำไปที่เสียงอย่างบ้าคลั่ง เสียงไม้แตกหินแตกกระจาย แม่ชีฉวยจังหวะนั้นพยุงโชคดีออกจากโพรงไม้ช้าๆฟื้นข่มความเจ็บวิ่งหนีไปอีกทางโดยไม่หันกลับ เสียงขวานยังฟันไม่หยุดเหมือนมันตกอยู่ในอาการคลั่ง แต่ไม่นานนักมันก็หยุดและหันมาทางที่แม่ชีวิ่งไป เห็นแล้วแกหนีไม่พ้นแน่เสียงนั้นแผ่วต่ำแต่แฝงความโหดเหี้ยม ฝีเท้ามันเริ่มสาวเข้ามาเร็วขึ้น เสียงขวานกระแทกกับต้นไม้เป็นจังหวะ โชคดีหอบหายใจแรงแต่มันยังฝืนวิ่งไปกับแม่ชีไม่ยอมถอย ข้างหน้าแสงไฟสาดสว่างมาแต่ไกล เป็นรถตำรวจที่เพิ่งเสริมกำลังเข้ามาอีกชุด เสียงไซเรนดังลั่นปืนเล็งพร้อมอยู่ทุกด้าน นั่นแม่ชีอยู่ตรงนั้นเสียงเจ้าหน้าที่ตะโกน แม่ชีโบกมือสุดแรงช่วยด้วย แต่แล้วเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากด้านหลัง ร่างนั้นพุ่งออกมาจากเงามืดเร็วราวกับสัตว์ร้ายมันกระโจนเข้าใส่แม่ชีด้วยความเร็วและแรงมหาศาล ปลายขวานเงื้อขึ้นสูงเตรียมจะฟาดลงมาเต็มแรง แสงไฟหน้ารถสาดเข้าหน้าร่างนั้นแต่ไม่ทำให้มันชะงักแม้แต่นิดเดียว แม่ชีเบิกตากว้างหัวใจเต้นจนเจ็บหน้าอกเธอกอดโชคดีแน่น เสียงปืนรัวสนั่นจากเจ้าหน้าที่หลายกระบอก กระสุนเจาะเข้าใส่ร่างนั้นรัวเป็นชุดเลือดกระเซ็นกระจายเต็มใบไม้ แต่ร่างนั้นยังไม่หยุดยังคงพุ่งเข้ามา เจ้าหน้าที่ตะโกนยิงที่หัวยิงที่หัว เสียงปืนดังเปรี้ยงๆอีกชุดกระสุนเจาะเข้าที่กลางหน้าผากมันเต็มแรง ศีรษะมันกระตุกอย่างแรงเลือดพุ่งเป็นสายร่างทั้งร่างทรุดฮวบลงกับพื้นอย่างรุนแรง ขวานหลุดจากมือกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น ร่างนั้นนอนแน่นิ่งไม่มีเสียงไม่มีการขยับอีกต่อไป เจ้าหน้าที่กรูกันเข้ามาตรวจสอบล้อมรอบร่างนั้นทันที แม่ชีทรุดตัวลงกับพื้นหายใจหอบแรงน้ำตาไหลไม่หยุด โชคดีนอนแน่กับตักเธอตัวสั่นแต่ยังหายใจอยู่ เจ้าหน้าที่รีบพาแม่ชีและโชคดีไปยังรถพยาบาล แต่แล้วหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ใกล้ร่างนั้นเอียงหัวมองอย่างสงสัย ทุกคนดูนี่สิเขาก้มลงหยิบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ร่างนั้น เป็นกล่องไม้เก่าๆเปื้อนเลือดมีสลักอักขระประหลาดเต็มไปหมด อีกคนพูดเสียงสั่นนี่มันอะไรกัน แต่ทันใดนั้นเองฝาไม้ของกล่องค่อยๆเปิดเองช้าๆกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงทะลักออกมาพร้อมกับไอเย็นเยือก ภายในกล่องมีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่เบาๆเจ้าหน้าที่ทุกคนชะงักดวงตาเบิกโพลงมองไปที่กล่องด้วยความหวาดกลัว เสียงบางอย่างดังครืดครืดจากภายใน ไอเย็นจัดกระจายออกมาจนเห็นเป็นหมอกลอยต่ำปกคลุมพื้น หนึ่งในเจ้าหน้าที่กลืนน้ำลายหยิบไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องอย่างระมัดระวัง แล้วภาพที่เห็นทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ ภายในกล่องเป็นหัวกะโหลกมนุษย์สีดำสนิท เบ้าตากะโหลกเรืองแสงสีแดงเลือดกระพริบวาบราวกับมีชีวิต บนหน้าผากมีอักขระโบราณแกะสลักเป็นเส้นสายพันกันยุ่งเหยิง เสียงกระซิบเบาๆดังแทรกเข้ามาในหูของทุกคน ไม่ใช่เสียงภายนอกแต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นในหัวของแต่ละคน ปล่อยข้าข้าจะมอบพลังให้มอบทุกอย่างแค่ปล่อยข้า เจ้าหน้าที่คนหนึ่งมือสั่นพยายามจะปิดฝากล่องแต่ฝากล่องกลับขยับเองอย่างแรง ปังฝากล่องกระเด็นเปิดออกสุดแรง กะโหลกลอยขึ้นจากกล่องหมุนคว้างกลางอากาศ แสงสีแดงพุ่งออกจากเบ้าตายิงเป็นเส้นตรงไปยังร่างของชายโรคจิตที่นอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ทันใดนั้นร่างที่ไร้วิญญาณเมื่อครู่ก็เริ่มกระตุกอีกครั้ง นิ้วมือขยับขาเริ่มเกร็งเส้นเลือดปูดโปนไปทั่วร่าง เสียงกระดูกขยับดังกรอบกรอบ แผลที่ถูกยิงบนหน้าผากเริ่มสมานช้าๆราวกับเวลาย้อนกลับ ไม่นะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งร้องเสียงสั่นถอยหลังสุดแรง แม่ชีเบิกตากว้างมือกอดโชคดีแน่นจ้องมองภาพตรงหน้าด้วยความหวาดกลัวสุดขีด กะโหลกสีดำลอยหมุนช้าๆก่อนจะค่อยๆลอยเข้าไปฝังแน่นในอกของร่างนั้น ทันใดนั้นดวงตาของมันเบิกกว้างสว่างวาบเป็นสีแดงฉาน ริมฝีปากใส่แย้ยิ้มกว้างกว่าเดิมร่างกายขยายใหญ่จนผิดรูป เสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนทั่วป่า คราวนี้ไม่มีใครหยุดข้าได้อีกต่อไปเสียงหัวเราะต่ำๆดังสะท้อนไปทั่วป่าราวกับเสียงของปีศาจ ร่างที่ถูกชุบชีวิตกลับมายืดตัวสูงใหญ่ดวงตาแดงฉานเรืองแสง แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแตกต่างจากเสียงใดๆในป่าแห่งนี้ เสียงสวดมนต์ของแม่ชีแพรวา บทสวดบทเก่าแก่ที่เธอเคยเรียนรู้จากวัดที่เธออาศัยอยู่ น้ำเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่นแฝงไปด้วยพลังศรัทธาอันแรงกล้า โชคดีลุกขึ้นมายืนข้างเธอแม้จะบาดเจ็บแต่มันก็เงยหน้าหอนยาวกึกก้อง เสียงสวดมนต์กระจายก้องไปทั่ว ทันใดนั้นลมเย็นเยือกก็เปลี่ยนเป็นสายลมอุ่น แสงสีทองสาดลงมาจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำ พื้นดินเริ่มสั่นไหวใบไม้ร่วงกราวราวกับฝน อักขระโบราณบนกะโหลกเริ่มลุกไหม้เป็นเปลวไฟสีทอง ร่างปีศาจร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด หยุดหยุดเดี๋ยวนี้มันแผ่เสียงแต่เสียงสวดกลับยิ่งดังขึ้น เปลวไฟสีทองลามไปทั่วร่างมันเผาผลาญเนื้อหนังกระดูกและพลังมืดทั้งหมด ร่างยักย้ายทรุดตัวลงเสียงแตกหักดังสนั่นไปทั่วป่า สุดท้ายร่างนั้นระเบิดเป็นผงเถ้าดำละลายหายไปในอากาศ กล่องไม้ที่เปื้อนเลือดแตกเป็นเสียงเสียงอักขระโบราณมอดไม่หายไปหมด ความเงียบสงัดกลับคืนสู่ป่าอีกครั้ง ลมพัดเบาๆหอบกลิ่นสดชื่นของดินหลังฝน เจ้าหน้าที่หลายคนทรุดตัวลงกับพื้นหอบหายใจแรง แม่ชียังคงสวดต่อไปจนแสงสีทองค่อยๆจางหายไป เธอลูบหัวโชคดีเบาๆกอดมันแน่นน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจและขอบคุณ หนึ่งในเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาพูดเสียงสั่นถ้าไม่ได้คุณเราคงไม่มีทางรอด แม่ชีหันมายิ้มจางๆพูดเพียงสั้นๆศรัทธาคือสิ่งเดียวที่แข็งแกร่งกว่าความมืด ทุกคนต่างมองหน้ากันก่อนจะก้มศีรษะให้เธอด้วยความเคารพ ฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นนกเริ่มร้องเสียงป่าเริ่มกลับมา แม่ชีแพรวาอุ้มโชคดีเดินออกจากป่าไปอย่างช้าๆพร้อมกับรอยยิ้มเล็กๆและแสงแห่งความหวังที่จะไม่มีวันดับลงอีกต่อไป